Check it out.
สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานช่วงโควิด งานก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ได้ทำงานเกษียณนะครับ เป็นบายศรีงานเกษียณ ก็จะเป็นขั้นตอนการทำที่รวบรัดตัดตอนเอามาให้ชมกันนะครับ
สับสนอลหม่าน
ตั้งแต่
เนี่ยค่อยเป็นค่อยไป
ใช
สนใจติดต่อได้นะคะ
่
ราคากันเองนะจ๊ะ
บายศรีบ้านๆนะครับ
เฮงเฮงเลยเฮงเฮงรวยๆนะจ๊ะ อันนี้สั้นไป
เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆของ
แต่ก็เอา ช่วงโควิด
<laughs>
ผู้ขา
ลองนะ
ลองบ่เป็นดอกจ้าเสียงกับบ่ดี
<laughs>
เสียงเลอะๆไหลๆผมสิอยากลองนะจ๊ะ
ลองให้ฟังแหน่จักก่อน
กาเอ้ยกาเว้าวอนเสียงอ่อนโยนตอน เย็นเย็น กาเอ้ยโอ้ยมันก็ไปบ่ได้เนาะ เย็น เย็นอ่อนมโน ต้องเอาหนังสือมากางมันจะค่อยได้ลองออกนะ
กำลังประกอบ ใกล้เสร็จแล้วให้ผู้เฒ่าประกอบครับ เราก็มีหน้าที่นั่งเบิ่งคอยบอก
เอา จ้ะ
ประกอบแป๊บหนึ่ง กำลังประกอบ ซูม
แล้ว
ซูมเดียว
รถมันหนูคอยอยู่ เออ เดียวผมก็แบบ เอามาเลยมันฝัน
เสร็จแล้วนะครับ เตรียมส่งงานพรุ่งนี้เช้านะครับ งานด่วน งานเกษียณนะครับ คุณนะเพิ่ง เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ